สวัสดีครับ ก็มาคุยขำๆอีกนิดนึง เคยดู หนังเรือดำน้ำอะไรพวกนี้ไหม หรือหนังย้อนยุคแบบ Master and Commander อะ นายและ ผู้บังคับบัญชาครับ อืม ผู้ออกคำสั่งอะนะ Commander อืม Master ก็นาย คือ เป็นเรื่องเกี่ยวกับกัปตันนะครับ เกี่ยวกับนายเรือ กัปตันเรือครับ ภาษาเยอรมันกัปตันเขาเรียกว่ากัปปิตัน กัปปิแตน อะไรประมาณอย่างนี้เนาะ นายเรือก็มีหน้าที่ที่จะต้อง ดูแล เรือ และ ลูกเรือ ในเรือก็มีอำนาจ ที่จะทำการนั้นได้ด้วยอำนาจ พิเศษ ในเรือเนี่ยนะครับ หรือกัปตันเนี่ย เขาสามารถที่จะสั่งให้ใครบนเรือก็ตายก็ได้ เช่น เขาบอกว่า เอ้ย ไอ้ ท่อน้ำในห้องปฏิกรณ์นิวเคลียร์มันรั่วเว้ย ไอ้โจเซฟมึงเข้าไปอุดมัน ไอ้โจเซฟบอกมองหน้าบอกไอ้เหี้ยเข้าไปในห้องปฏิกรณ์ก็ตายห่าสิวะ ก็ก็ต้องตายอะครับ หรือจะให้ใครเข้าไปอุดล่ะครับ มันก็ต้องเป็นใครสักคนหนึ่ง มันจะต้องมีคนเสียสละครับ ซึ่งจริงๆแล้วกัปตันเขาก็ไม่ได้อยากให้ใครตายหรอกครับ หรืออย่างเรื่อง อ่า อย่างในหนังนะ Master and Commander เนี่ย ที่ ตอนมันจะผ่านแหลม แหลมกู๊ดโฮปเหรอ แหลม แหลมอะไรวะ หรือแหลม หรือแมกเจลแลนวะ แล้วเรือมัน เสามันหักครับ เรือมันก็เลยเอียง กัปตันเขาก็ สั่งให้ตัดสายสายสายใบเรือนะ โดยที่มีลูกเรือคนหนึ่งเกาะไอ้สายไอ้เกาะเสาที่มันหักอยู่ในน้ำอ่ะเขาตัดไปมันก็จมน้ำตายอะเนาะ มันก็ต้องสั่งอะครับ มันก็ต้องทำอะเพื่อรักษาเรือและลูกเรือที่เหลือ เนี่ยแหละครับทำไมนายเรือถึงมีอำนาจพิเศษที่จะสั่งให้ใครตายก็ได้ เพื่อว่ารักษาชีวิตของคนที่เหลือครับ แล้วก็รักษาเรือ อืม มันไม่ใช่เผด็จการหรือไม่ใช่ อะไรหรอกนะครับ มัน มันเป็นสิ่งที่มันจะต้องมีคนที่ทำหน้าที่นั้นมีอำนาจนั้น เพราะว่าพอมันเกิดอะไรขึ้นนะครับสุดท้ายนายเรือแม่งก็โดนด่าครับนายเรือแม่งก็ต้องรับผิดชอบครับ แต่คุณจะให้นายเรือโดนด่าให้นายเรือเป็นคนรับผิดชอบโดยที่ไม่ให้อำนาจเขามันก็ทำไม่ได้เขาก็จะทำหน้าที่นั้นไม่ได้รับผิดชอบไม่ได้ นี่แหละครับก็มาคุยเรื่องนายเรือให้ฟังกันครับ หรือยังอ่ะไม่ต้องเรือรงเรือรบอะไรแล้วครับเรือเดินสมุทรเรือโดยสารเรือตังเก เรืออะไรก็ตาม ไต้กงอ่ะไต้กงบอกว่าเฮ้ย บักแจ็คบักแจ็คลงไป แกะเชือกที่มัน พันที่ใบพัดเราดิเออบักแจ็คก็ต้องลงไปครับทั้งที่คลื่นแม่งโอ้โหคมคามคมคาม อืมมันก็อย่างนั้นแหละครับเพื่อว่า บักแจ็คอาจจะตายแต่ว่าคนอื่นรอดเรือรอดครับแล้วทำไมนายเรือไม่ไม่ลงไปเองอะครับอ้าวถ้านายเรือลงไปแล้วใครจะจะเป็นนายเรือล่ะครับให้บักแจ็คเป็นเหรอเออเห็นไหม ดังนั้นเนี่ย หน้าที่ความรับผิดชอบและอำนาจ มันจะต้องมาด้วยกันครับมันไม่ใช่ว่าคุณจะให้เขารับผิดชอบจะให้เขามีหน้าที่แต่ไม่ให้อำนาจเขา เออ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงไม่ได้พูดถึงนายกนะไม่ได้พูดถึงรัฐบาลนะผมก็พูดพูดกลางๆอ่ะเออเราพูดถึงนายเรือกันอยู่อ่ะ เอาประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ